ครับทุกท่านวันนี้พามาชมอีกหนึ่งคันนะผมเข้าใหม่หนึ่งคันสำหรับกระบะ Prerunner 4 ประตูในแบบนี้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ได้เป็น Revo 2.4 ตัว Mid นะผมปี 2021 รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์สำหรับคันนี้เดิมๆทั้งคันนะครับได้เป็นเกียร์ธรรมดานะคันนี้นะครับ 579,000 บาทนะผมสภาพโครงสร้างเป็นยังไงนะครับกับราคาเหมาะสมไหมเดี๋ยววันนี้เจาะลึกพาชมเลยนะผมถ้าใครกำลังสนใจกำลังมองหาไปใช้งานนะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับด้านในนะสวยงามด้านนอกก็สวยเช่นกันนะครับใครนะอยากดูคลิปเต็มแล้วนะผมสามารถไปดูได้เลยครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับช่องโอกระบะมือ2นะครับผมในวันนี้พบกับผมเซลโอเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์รถมือ2นะครับผมวันนี้มาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย 68 แห่งนี้นะครับพามาชมรถเข้าใหม่ในวันนี้นะครับสำหรับคันนี้เป็น Toyota Revo นะผมตัว Prerunner 4 ประตูยกสูงนะครับได้เป็นเกียร์ธรรมดานะใครกำลังสนใจกำลังหาสเปคนี้ไปใช้งานนะครับและที่สำคัญได้ตัวนี้เป็นรองท็อปปี 2021 เลยนะครับผมสำหรับตัวนี้ช่วงล่างเปลี่ยนมาใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับผมนะทางด้านหน้าก็เปลี่ยนมาแล้วนะผมทางไฟหน้าก็เป็นตัวรองท็อปคือเปลี่ยนจากตัว Entry เปลี่ยนตัวจาก เดิมๆนะผมบอกเลยว่าสวยแน่นอนนะผมแล้วก็สภาพโครงสร้างต่างๆใหม่ด้วยนะครับสำหรับใครสนใจคันนี้ราคาอยู่ 579,000 บาทเองนะครับฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.29 ในตอนนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่10,000เดียวเท่านั้นเองนะครับผ่อนอยู่ 10,000 บาทนะ 10,000 บาทตลอดสัญญาเลยนะครับใครกำลังสนใจกำลังหานะครับผมตัว4ประตูยกสูงสีดำแบบนี้ไปใช้งานเกียร์ธรรมดานะครับผมถ้าส่วนตัวนะผมใครๆไม่ชอบเกียร์ออโต้ก็มาดูคันนี้ได้เลยนะครับสนใจนะดูจบแล้วนะผมจองออนไลน์ได้เลยนะพี่โทรติดต่อมาหาได้เลยนะครับผมหรือว่าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมอะไรต่างๆนะครับผม add ไลน์หรือว่าโทรติดต่อได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าเดี๋ยวผมส่งข้อมูลต่างๆให้ครบหมดจดแน่นอนนะครับก่อนไปชมคลิปเต็มนะฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมช่องนี้ผมด้วยนะครับโอกระบะมือ2ในวันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมว่าตัว Mid ได้อะไรกันบ้างนะครับอ่ะหนึ่งเลยนะผมจากตัวเริ่มต้นจะเปลี่ยนมาแล้วคือไฟหน้านะครับไฟหน้าตัวนี้ได้เป็นตัวโปรเจคเตอร์นะครับผมไฟ Daytime Running Light ต่างๆนะครับตามดีไซน์ของตัวรองท็อป จะเปลี่ยนมาแล้วและก็ได้สวยมากนะครับผมด้วยดีไซน์ของเขาโคมไฟหน้าไม่มีเหลืองนะครับผมไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับผมสำหรับตัวนี้ของเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะครับคิ้วด้านข้างนะหรือว่าตัวแก้มด้านข้างของเดิมๆนะครับผมตัวนี้ ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะครับผมโครงสร้างต่างๆเดิมแน่นอนนะครับบวกกับกระจังด้านหน้าตัวนี้นะครับ โครงสร้างสวยกับทะเบียน 5763 คันนี้นะครับได้เป็นตัว 2.4 เครื่อง 2.4 ตัว Mid รองท็อปนั่นเองนะครับปี 2021 นะ นี่สภาพสวยเลยนะครับใครกำลังสนใจกำลังหาไปใช้งานนะตอนนี้ น่าใช้นะครับผมแล้วก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้รถหน่วยงานนะกระจกด้านหน้าได้เป็นเดิมแท้ของ Toyota เลยนะครับผมตัวนี้ตาคำเตือนต่างๆมีมาให้ครบนะครับ ด้านข้างตัวรถก็เดิมเช่นกันนะเหลี่ยมสันคมตัวรถก็ของเดิมนะครับผมมาพร้อมกับยาง นะผมนี่ล้อแม็กเดิมโรงงานของ Toyota เลยนะครับ สำหรับตัวนี้ได้ยางปีอะไรนะครับยางปี 23 นะสำหรับตัวนี้ได้ยางปี 23 ล้อแม็กขนาดขอบ 18 นิ้วนะครับ สภาพสวยงามนะตัวนี้นะครับตัวล้อแม็ก ไม่มีรอยเบียดฟุตบาทนะครับผมสำหรับคันนี้นะถือว่าใช้งานมาโอเคเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของด้านในโป่งซุ้มล้อนะครับ ตัวโช้คต่างๆของเดิมโรงงานทั้งนั้นเลยนะครับใครกำลังสนใจกำลังหานะ คันนี้ผมแนะนำนะครับกระจกรอบคันก็ของเดิมนะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับผมในส่วนตัวนี้มีไฟเลี้ยวในตัวมาให้แล้วเรียบร้อยส่วนภายในนะครับนี่ภายในสภาพสวยนะแต่ตัวนี้นะครับตัวมิดยังได้เป็นในส่วนของเบาะผ้าอยู่นะครับ นี่ได้เป็นเบาะผ้านะนั่งสบายนะผมตัวนี้คือเบาะผ้ากับหนังตามการใช้งานหรือว่า ใครว่าเบาะผ้ามันดูแลยากนะครับแต่ในส่วนของผมดูแลยากกว่าเบาะหนังก็จริงแต่ตัวนี้ มันจะนุ่มกว่านั่งสบายกว่านะครับผมนี่คุณพี่ดูได้เลย นะตัวนี้นะครับตัวปีกเบาะต่างๆโครงสร้างเบาะต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามีการเก็บงานทำความสะอาดให้ทั้งหมดนะครับบอกเลยว่าหายห่วงแน่นอนนะหายห่วงแน่นอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของเสาบี้โครงสร้างของตัวเขานะครับ ของเดิมโรงงานทั้งหมดนะหัวน็อตไม่มีขยับนะครับผมแล้วก็สปอตเม็ดอาร์คด้านข้างตัวรถนะครับ นี่ให้ดูให้ชมนะสภาพสวยงามนะครับสำหรับคันนี้ทางเรามีการรับประกันนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับบวกกับมีการตรวจรถ274 รายการนะครับผมมีใบเซอร์ออกให้ด้วยนะครับผมว่าการันตีนะของรถของทางเรานะครับ5ดาวเต็มแน่นอนนะมีใบเซอร์ออกให้ตลอดนะครับผม warranty หลังการขายเรามีให้ และก็ในส่วนของการดูแลตัวรถต่างๆเปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนแบตเตอรี่นะผมเช็คช่วงล่างต่างๆนะเช็คล้อตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะผมต่างๆเรามีให้นะครับเพราะว่าทางเรามีเปิดในส่วนของไทยพัฒน์ให้นะครับผมบอกเลยว่าครบวงจรแน่นอนสำหรับเพชรยนต์รถมือสองในตอนนี้นะครับ ส่วนด้านท้ายนะตัวนี้นะครับไฟท้ายได้เป็นของเดิมแท้ๆโรงงานนะครับผมโลโก้โตโยต้ามีกล้องถอยก็มีมาให้นะครับนี่กล้องถอยตรงนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของป้ายโลโก้ต่างๆของเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะครับและก็ในส่วนของด้านหลังนะ ด้านหลังโครงสร้างด้านหลังนะครับหัวน็อตต่างๆของเดิมสปอตเม็ดอาร์คตัวเดิมๆนะครับผมแบบนี้แล้วก็ในส่วนของแม็กไลเนอร์นะครับ โตโยต้าครบทั้งหมดเลยนะของเดิมโรงงานทั้งหมดด้วยนะครับผมไฟท้ายตัวนี้นะ ไม่มีการแกะไม่มีการถอดไม่มีการเปลี่ยนนะผมทั้งสองฝั่งเลยใครสนใจนะครับบอกเลยว่าแนะนำนะส่วนด้านล่างนะครับผมช่วงล่างเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับ นี่คุณพี่ดูยางอะไหล่มีให้ครบนะครับผมแล้วก็ในช่วงล่างต่างๆนะครับ ไม่มีนะร่องรอยของ สนิมเลยนะครับผมตัวนี้ทางเรามีการรับประกันนะครับผมว่ารถไม่มีการ นะจมน้ำหรือว่าน้ำท่วมต่างๆ ไม่มีแน่นอนทางเรามีรับประกันนะครับ ผมโครงสร้างต่างๆ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ใครสนใจกำลังหากระบะไปใช้งานนะคันนี้แนะนำนะครับ 579,000 บาทเองนะดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.29 นะครับผ่อนอยู่ประมาณนะครับ 10,000 บาทนะ10,000 บาท 10,000 เท่านั้นเองนะครับผมใครนะมีรายได้นะครับ 25,000 บาทขึ้นไป นะเป็นเจ้าของคันนี้ได้นะครับสบายเลยพี่หรือว่า 25,000 หรือว่า 30,000 ต่างๆนะครับสบายเลยนะสบายจริงๆนะครับ ในส่วนของด้านในนะครับผมพาชมนิดหนึ่งนะสำหรับคันนี้นะครับ ในส่วนพวงมาลัยนะตัวนี้นะครับได้เป็นพวงมาลัย multifunction แล้วเรียบร้อยนะครับกุญแจได้เป็นระบบไขเสียบรีโมทแบบนี้ เลขไมล์นะครับผมอยู่ 130,000 โลนะครับผมตัวนี้ประวัติศูนย์นะเป็นรถหน่วยงานนะครับเป็นรถบริษัทใช้งานมานะครับถือว่าโอเคเลยนะสำหรับคันนี้นะครับผมเลขไมล์อยู่ประมาณ130,000กับปี21ถือว่าจะ ไม่สูงไหมไม่สูงเท่าไหร่พี่นะถือว่าครบวงจรนะครับแล้วก็ในส่วนของจอกลางระบบทัชสกรีนนะครับ นี่ตัวนี้ได้เป็นแอร์ปรับแบบ manual อยู่นะครับผมมาพร้อมกับตัวเกียร์ manual แบบนี้เลยนะครับปุ่ม Eco Power นะผมอยู่ด้านล่างมีมาให้ครบแล้วนะสำหรับคันนี้นะครับสภาพสวยงามนะแล้วก็ในส่วนของด้านในนะครับผมในส่วนเบาะได้เป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะครับผมเบาะคนขับปรับแบบ manual นะครับแล้วก็ในส่วนของที่นั่งด้านหลังนะครับของเดิมโรงงาน นะ ไม่มีตรงไหนเสื่อมสภาพแน่นอนนะผมสำหรับตรงนี้เรามีการเก็บงานให้ดูแลให้ทั้งหมดเลยนะครับสนใจติดต่อเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวต่อไปไปดูหน้าห้องเครื่องกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่หน้าห้องเครื่องนะครับผมสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์ของเดิมโรงงานนะครับ 2.4 นะครับผม 2,400 ซีซีตัวนี้นะครับด้วยกำลัง 150 แรงม้าเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมขับ 2 ตัวนี้นะครับผม 4 สูบปกติเลยนะครับผมในส่วนของห้องเครื่องนะห้องเครื่องต่างๆนะครับโครงสร้างต่างๆของเดิมนะครับผมไล่ไปเลยทุกจุดนะครับผมในส่วนของของเหลวต่างๆเดี๋ยวทางเพชรยนต์เราดูแลให้ทั้งหมดนะผมในส่วนตัวนี้คุณพี่ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับดูแค่โครงสร้างหน้าห้องเครื่องต่างๆนะตัวนี้นะครับเรามีการจัดการให้ทั้งหมดนะครับ นี่ น็อตด้านในนะไม่มีขยับนะผมโครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็รอยนะแต้มสีตัว QC ต่างๆของเดิมครบเลยนะครับนี่ นะตัวปั๊ม power ต่างๆนะครับมีมาให้ครบนะในส่วนของก้านต่างๆอยู่ที่จุดเดิมนะครับไม่มีปรับเปลี่ยนไม่มีตรงไหนเสื่อมสภาพนะครับโครงสร้างเครื่องต่างๆของเดิมโรงงานนะครับผมสำหรับคันนี้หายห่วงแน่นอนนะครับเรามีการตรวจเช็คสภาพรถให้นะครับในห้องเครื่องนะ274 รายการคือจะรวมเบ็ดเสร็จให้หมดแล้วนะครับผมมีใบ cer ออกให้นะแผ่นเพจตัวนี้ด้านข้างก็มีให้นะครับ มีครบเลยนะกล่องฟิวส์ต่างๆอยู่ที่เดิมนะครับผมรวมถึงแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวทางเรามีการตรวจสภาพให้นะครับเช็คค่า CCA ให้นะครับถ้าต่ำกว่าเกณฑ์เดี๋ยวเปลี่ยนให้ทันทีนะครับแล้วก็ในส่วนของ โครงสร้างต่างๆนะครับผมดูเลยนะว่ารถไม่เคยมีการชนหนัก หรือว่าไม่เคยมีการ modify อะไรใหม่ๆเลยนะครับ นี่คานข้างคานหม้อน้ำหัวน็อตต่างๆ ไม่เคยขยับเลยนะครับผมตัวนี้การันตีแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของน็อตแก้มด้านในนะสภาพสวยนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่เคยมีการไขนะผมสปอตเม็ดอาร์คนะมีให้ครบนะครับผมแล้วก็ในส่วนของซีลตะเข็บด้านข้างของเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะครับคานด้านหน้ายาวมาถึงหม้อน้ำนะครับผมของเดิมๆทั้งหมดนะครับผมสำหรับคันนี้นะ 579,000 บาทนะผมใครกำลังสนใจกำลังมองหากระบะไปใช้งานนะครับ นะ รุ่นนิยมนะผมรุ่นยอดนิยมเลยนะครับ ด้านบนนี่ โครงสร้างต่างๆนะผมชนวนกันความร้อนนะผมตัวสปอตเมนอาร์คตรงนี้นะครับของเดิม นะสติ๊กเกอร์ต่างๆนะข้อควรระวังนะครับของเดิมแท้ๆติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ผมรับประกันโครงสร้างเดิมๆทั้งคันอย่างแน่นอนนะครับใครสนใจนะ Toyota Revo คันนี้นะครับผม 2.4 ตัวมิดนะปี 2021 รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์นะครับคันนี้ได้ปี 21 ไปใช้งานนะเลขไมล์อยู่ 130,000 โลได้เกียร์ธรรมดาไปใช้นะครับผมคันนี้บอกเลยว่า สวยแน่นอนนะครับฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.29 เท่านั้นนะครับผมในตอนนี้ผ่อนได้มากสุด 7 ปี น้อยสุดคือ 3 ปี 4 ปีตอนนี้เลยนะครับดอกเบี้ยพิเศษขึ้นอยู่ในเงื่อนไขนะครับผมในส่วนของเครดิตลูกค้าเท่านั้นนะครับใครเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลย และได้ดอกเบี้ยอย่างที่ผมแจ้งไปแน่นอน เท่านั้นเลยนะครับผมใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับผมที่เบอร์โทรด้านล่างนะ 0886513730 แจ้งติดต่อเซลล์โอเพชรยนต์ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมโอกระบะมือ 2 ขออนุญาตกราบลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะนำรถกระบะสวยๆงามๆจะเป็นตัวเตี้ยยกสูงหรือว่าตัวแคปต่างๆ คุณพี่ถ้าไม่อยากพลาดกดนะแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับหรือว่าคอมเมนต์นะแจ้งไว้หรือว่ากด Subscribe ไว้ได้เลยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปสวยๆงามๆแบบนี้อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เซลโอขออนุญาตกราบลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ